สวัสดีครับกับ Line Rangers เรามาต่อครับอ๋อฟรีสติ๊กเกอร์ Ranger เราไปรับสติ๊กเกอร์กันหน่อย หาละฮะ โอ้ดาวน์โหลด โอเค ได้สติ๊กเกอร์ Ranger แล้ว ครับ เนื่องจาก คลิปผม ติดเนื้อหาลิขสิทธิ์นิดหน่อย อาจจะ ไม่ค่อยได้อัพคลิปหลังๆ มาลุยกัน stage หลักกัน แล้วจัดทีมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
จบแมนแมนไปเลย
จบนี้ก็จบแล้ว โอเค โอเค เรามาต่อ โอเค ซึ่งผมก็ เมื่อเช้าผมก็เพิ่งจะสร้างกิลด์ไป กิลด์ผมขอคนไทย นึกชื่อไม่ออก ถ้าใครคิดชื่อกิลด์เจ๋งๆได้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิป ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเกิดผมชอบผมจะเอามาใส่นะครับ ซึ่งกิลด์ผมก็ ยังไม่มีใครเข้ามาเลย อยากอยู่กิลด์ผมก็เข้ามาได้นะครับ มีกฎอยู่3ข้อ 1 ซึ่งผมเขียนไป2ข้อมันเขียนได้แค่นี้ 1 ถ้าเกิดคุณไม่ออนเกิน5วัน 5 วันแล้วอ่ะ เกิน5วันแล้ว แล้วคุณยังไม่ออน ผมจะเตะคุณออกเลยนะครับ แล้วก็2คือ คิวนี้ห้ามพูดคำหยาบนะครับ พูดคำหยาบเมื่อไหร่ผมเตะออกเลย ข้อ3ก็คือ
ตีมังกร ตีมังกร
ถ้าเกิดข้อที่3แล้วแต่จะคิดแล้วกัน คิดไม่ออก โอเค กิวผมก็ มีแค่นี้คนเดียว ซึ่งผมก็ตีไปแค่คนเดียวเอง ตี8ครั้ง ตีวิสันยังไม่ตายเลย กากอะตียังไม่ตาย ตีนั้นตีโซน่าตาย ตีคนเดียว 8ครั้ง600,000เองโอ้โห มา อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลย สเตจหลักกันดีกว่า มา ลืม อาจจะเล่นแค่สเตจเดียวก็ได้ครับ ผัดผ่านไป โอเค ผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่ โอ้ ชนไป ไปเรื่อยๆมา เข้าไป ลุย ลุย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  คุมขึ้นให้หมด แล้วก็เป็น ไปไป ยังไงคราวนี้ สู้ไหวไหม นี่มา โอเค เรียบร้อย ดาวท้ายแล้วเล่นเลยไหม เล่นเลยไหมดาวท้าย มีมาสเตอร์ คนเดียว นะโหดมากคนนี้นะ78เขามานี่ได้ไงมีตัวแล้ว ตัวค่อนข้างน่าจะเทป มั้ง อ่ะนั่นเลยจบเลยแล้วกัน วันละ2 สเตจ โอเค เวลาใช้กิวไหม ไม่ติด ถัดไปเลย มีการบุกครั้งเดียว ทำไม่ได้ ใช้ให้หมด ดันมันเข้าไป มันจะตายแล้วอีกเจ้า โอเค บอสตายแล้ว เรียบร้อย ไปดันให้อีก ไปยิง ไปไป ไป เอาให้จบ ส่งไปให้หมด สบายแล้วคราวนี้ รับแล่ มา เมื่อไหร่จับมาให้หมด มาแล้ว ว่าจบงานนี้สักที แลกแลกไอ้เหี้ย แลกเลย อีกกันอีกกัน ไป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  ไป ไปหมด เรียบร้อย เย่จบ สบายใจ
ส่งเพื่อน ไม่เล่นมาให้หน่อย
ฮะ
ส่งเพื่อนมีคนไม่เล่นมาให้หน่อย
ไม่มีแล้ว
เราจะได้นะ
โอเคก็จบกันไปที่เรียบร้อยกับสเตจหลัก ทีม2ไม่ใช่อะไรเลย อย่าลืมฮะ แอดเข้ากิลด์ของคนไทยมาด้วยนะครับถ้าคุณคิดว่ามีชื่อที่เท่กว่าคนนี้ มีชื่อที่เท่กว่าก็คอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบายครับ